สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้เป็น 10 บน 2 สูตรนะคะ เป็นสูตรที่เข้ามาจากงวดที่แล้วทั้ง2สูตรนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเข้าทั้ง2สูตรเลยนะคะ ทีนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้ 10 บนของเราจะเดินต่อไหมนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะพิกุลให้ดูแค่ 5 สูตรนะคะ แค่ 5 งวดนะคะทีนี้มาดูงวดที่ 1 กันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะ ใช้ สูตรที่ 1 นะคะ ใช้ หลักแสนนะคะ หลักแสน หลักหน่วยนะคะ หน่วยบน หลัก หน่วยล่างนะคะ 3 ครั้งนะคะ 3 แล้วก็บวก 4 คงที่นะคะ6บวก3เป็น 9 3บวก4เป็น 7 9กับ7เป็น 6 นะคะ6บวก3นะคะเป็น 9 แล้วก็บวก1นะคะเป็น 0บวก3บวก1นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสูตรที่ 1 นะคะ สูตรที่ 2 นะคะเพื่อนๆสูตรที่ 2 นะคะ ใช้หลักพันนะคะ 1 ครั้งนะคะ หลักพัน9นะคะ หลัก หน่วยบนนะคะ 2 ครั้งนะคะ3บวก3เป็น 6 นะคะ หลัก หน่วยนะคะ หลักหน่วยล่าง 1 ครั้งนะคะ 1 แล้วก็หลัก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 2 5 นะคะ แล้วก็บวก 9 คงที่นะคะ9บวก6เป็น 5 5บวก1เป็น 6 9 5บวก6เป็น 1 1บวก9เป็น 0 นะคะ0บวก4เป็น 4บวก2เป็น 6 นะคะ บวก4บวก2นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวชนนะคะ ตัวชนก็คือ 6 กับ 0 นะคะ 6 กับ 0 ออก 8 6 3 นะคะ เข้า 6 นะคะเพื่อนๆเข้า 6 นะคะ หลัก 10 ของเราเข้า 6 นะคะ และใน 5 งวดที่ผ่านมานะคะ สูตรของพิกุล 843 นะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะ เข้าตรงๆนะคะ ทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ แล้ว 863 นะคะ 863 เนี่ย อันนี้เข้าโต๊ดนะคะ เข้าโต๊ด อันนี้เข้าโต๊ด สูตรของพิกุลเข้าโต๊ดนะคะ เพื่อนๆ ตามไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ทีนี้เรามาดูบวกเลขกันต่อนะคะ สูตรนะคะ ก็ หลักแสนนะคะ หลักแสนศูนย์นะคะ หลักหน่วยบนนะคะ หน่วยบน 3 หลักหน่วยล่าง 3 ครั้งนะคะ ก็ 3 นะคะ บวกกัน 3 ครั้งได้ 3 บวก 4 คงที่ 0บวก3เป็น 3 4บวก3เป็น 7 นะคะ 7บวก3เป็น 0 นะคะ 0บวก3เป็น 3บวก1เป็น 4 สูตรที่ 1 นะคะ ได้ 0 3 4 นะคะ เพื่อนๆ ส่วนสูตรที่ 2 นะคะ หลักพันนะคะ 7 หลักหน่วยบน2ครั้งนะคะ2บวก3บวก3เป็น6นะคะหน่วยล่าง1ครั้งนะคะ1หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่ หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2นะคะ1ครั้งนะคะ3นะคะแล้วก็บวก4คงที่นะคะ ให้บวก9คงที่ สูตรที่2บวก9นะคะเพื่อนๆไม่ใช่บวก4นะคะ ไม่ใช่บวก4อันนี้เป็นสูตรที่2นะคะ ทีนี้ก็จะได้7บวก6เป็น3 1บวก3เป็น4นะคะ3กับ4เป็น7 7บวก9เป็น6นะคะ6บวก4เป็น0บวก2เป็น2 6 0 2กับ0 3 4นะคะ ชนกันที่0ตัวเดียวนะคะ ออก209นะคะ209ของเราก็เข้า0นะคะ อ้าวทีนี้มาดูงวดต่อมานะคะ งวดต่อมานะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้สูตรที่1นะคะใช้หลักแสนนะคะ7ใช้หลักหน่วยนะคะ9หลักหน่วยล่างนะคะ3ครั้งนะคะ1บวกกัน3ครั้งได้3นะคะบวก4คงที่7กับ9เป็น6นะคะ3กับ4เป็น7 6กับ7เป็น3นะคะ3บวก3เป็น6บวก1เป็น7ได้3 6 7นะคะเป็นสูตรที่1นะคะ สูตรที่2นะคะได้ ใช้นะคะใช้หลักพันนะคะ0หลักหน่วยล่างนะคะหลักหน่วยบนนะคะ2ครั้ง9บวก9เป็น8นะคะ หน่วยล่าง1ครั้งนะคะ1บวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2 9นะคะแล้วก็บวก9คงที่0บวก8เป็น8นะคะ9บวก1เป็น0 9กับ8เป็น7นะคะ7บวก4เป็น1นะคะบวก2เป็น3 2สูตรชนกันนะคะได้7นะคะเพื่อนๆ7กับ3นะคะ ชนกันที่3กับ7ออก7 7 9นะคะ เข้า7นะคะเพื่อนๆอันนี้มันสูตร10บนนะคะแล้วก็งวดนี้ของพิกุลนะคะเข้า51ตรงๆนะคะ อันนี้เข้า51นะคะ ของพิกุล5งวดที่ผ่านมาเข้าทุกงวดนะคะ ทีนี้เรามาดู งวดต่อมากันนะคะ อีก2งวดสุดท้ายนะคะ พี่กุลจะใส่สูตรทีละตัวนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆนะคะ สูตรที่1หลักแสนนะคะ8บวกหลักหน่วยบนนะคะ9บวกหน่วยล่างนะคะ3ครั้ง3บวก3กัน3บวกกัน3ครั้งได้9นะคะแล้วก็บวก4คงที่ 9 กับ 8 เป็น 7 นะคะ 9 กับ 4 เป็น 3 7 กับ 3 นะคะได้ 0 นะคะเพื่อนๆ 0 บวก 3 เป็น 3 บวก1 เป็น 4 นะคะ 0 3 4 นะคะเป็นสูตรที่ 1 นะคะเพื่อนๆสูตรที่ 2 นะคะสูตรที่ 2 สูตรที่ 2 หลักพันนะคะหลักพันเท่ากับ 7 นะคะ หลักหน่วย 2 ครั้งนะคะ9บวก9เป็น 8 นะคะ หลักหน่วยล่าง 1 ครั้งนะคะ 3 บวกหลัก 10 3 ตัวท้าย ครั้งที่ 2 7 นะคะแล้วก็บวก 9 คงที่ 7 กับ 8 เป็น 5 นะคะ 3 กับ 7 เป็น 0 5 กับ 9 เป็น 4 นะคะเพื่อนๆ4บวก4บวก4เป็น 8 นะคะ8บวก 2 เป็น 0 นะคะ ในงวดนี้นะคะ ชนกันที่ 3 กับ 0 กับ 4 นะคะ ชนกันที่ 0 กับ 4 ออก 700 นะคะเข้า 0 นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นหลัก 10 บนนะคะ แล้วก็งวดนี้ของพี่กุลก็เข้า 2 3 ตรงๆนะคะอันนี้ของพี่กุลก็เข้าเป็นงวดที่ 4 นะคะ บนไม่เข้านะคะแต่ว่ามาเข้าล่างนะคะทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะพี่กุลเชื่อว่างวดนี้น่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะเพราะบนไม่ได้เข้ามา3 งวดแล้ว ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เพื่อนๆคะสูตร เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปพี่กุลด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรในงวดนี้กันนะคะว่าสูตรของเราจะเดินต่อไหมแล้วก็ได้เลขอะไรนะคะ สูตรที่1นะคะได้หลักแสนได้5นะคะ5บวก หลักหน่วยบนนะคะ1ได้0นะคะหน่วยบน หน่วยล่างนะคะ3ครั้ง1บวกกัน3ครั้งได้3นะคะบวก4คงที่ ก็จะ5บวก0ได้5นะคะ3บวก4เป็น7ก็จะได้2นะคะเพื่อนๆ2 2บวก3เป็น5 5บวก1เป็น6นะคะ2 5 6นะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่2นะคะ ใช้หลักพันนะคะ8บวกหลัก หน่วยล่างหน่วยบน2ครั้งนะคะ0บวกกัน2ครั้งก็ได้0นะคะ บวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะคะ1บวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2 8นะคะแล้วก็บวก9คงที่นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้8บวก0เป็น8นะคะ1บวก8เป็น9 9กับ8เป็น7นะคะ7กับ9เป็น6 6บวก4เป็น0นะคะบวก2เป็น6เป็น2นะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูตัวชนในงวดนี้กันนะคะ ตัวชนของเราได้2กับ6นะคะ ชน2กับ6นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น ตัวเด่นนะคะ พี่กุลไม่ให้ทิ้งนะคะ5กับ0นะคะเป็นตัวรอง อันนี้เป็น 10 บนในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ